ตัดทิ้งอย่าปลูกในบริเวณบ้าน ใกล้บ้าน ถ้าไม่เชื่อเจอดีแน่นอน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สิบต้นไม้ที่ควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน ต้นไม้บางชนิดเป็นต้นไม้มงคลก็จริง แต่ไม่ได้แปลว่าปลูกไว้ใกล้บ้านแล้วจะดี ถ้าหากไม่ดูแลอย่างถูกต้อง มาเช็คกันหน่อยดีกว่าว่า มีต้นไม้ชนิดใดบ้างที่ไม่ควรปลูกไว้ใกล้บ้าน ต้นไม้ยืนต้นไม่ออกดอกผลเท่านั้น แต่ยังแผ่กิ่งก้านสาขาให้ความร่มรื่นกับบริเวณบ้าน แต่ทว่าก่อนจะปลูกก็ต้องศึกษาข้อมูลกันสักนิด เพราะหากปลูกไว้ใกล้บ้านเกินไป รากของต้นไม้ ก็จะชอนชัยจนทำให้โครงสร้างของบ้านเสียหายได้ วันนี้เราจึงรวบรวมสิบต้นไม้ ที่ควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านมาฝากกันหนึ่งต้นหูกระจง สาเหตุที่ควรปลูกหูกระจงให้ห่างจากตัวบ้านนั้น ก็เป็นเพราะต้นหูกระจงมีรากที่แข็งแรงและแผ่ออกข้าง หากปลูกไว้ไกลบ้านมากเกินไป จะทำให้ผืนแตกรวมไปถึงทำลายโครงสร้างของบ้านได้เลย แต่ถ้ายืนยันเป็นหนักแน่นที่จะปลูกแล้วก็ต้องปลูกรักษาให้ดีวัดระยะห่างออกจากตัวบ้านประมาณ แปด เมตรถึง สิบ เมตร หรือสับรากทำบ่อปูนกัน หมั่นตัดแต่งกิ่งก้านให้สวยงาม ถึงแม้ว่าไม่ได้ปลูกไว้ใกล้บ้าน แต่มันก็ยังให้ร่มเงาภายในสวน และยังเป็นไม้มงคลที่สื่อถึงความอยู่เย็นเป็นสุขของคนในครอบครัวด้วยสอง ต้นไผ่ คิดจะปลูกต้นไผ่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างที่เห็นกันในหนังจีนหรอกนะครับ ถึงแม้จะเป็นไม้มงคล และมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ก็เถอะ เพราะถ้าปลูกไว้ใกล้บ้าน หรือภายในสวนขนาดเล็กจะนำมาซึ่งปัญหาระบบนิเวศ เนื่องจากไผ่เป็นพืชที่คอยดึงดูดวัชพืชอื่นๆให้มาเจริญเติบโตและแย่งอาหาร และถ้าวันใดเจ้าของบ้านเกิดเบื่อต้นไผ่ขึ้นมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นเดียวกัน กับการตอนเริ่มปลูกเหมือนกัน เพราะต้องใช้สารเคมีในการถอนทำลายต้นไผ่ออกเท่านั้น ซึ่งขอบอกเลยว่ามันไม่คุ้มทุนเอาซะเลย แถมยังเป็นอันตรายต่อคนในครอบครัว หากสารเคมีนั้นระเหยเข้ามาในตัวบ้าน เอาเป็นว่าถ้าอยากปลูกจริงๆ แนะนำให้ศึกษาดูระยะห่างจากตัวบ้านให้ดี มันตัดแต่งปลายกิ่งอยู่เสมอ หรือก่อนปลูกก็ลองเปรียบข้อดีข้อเสียดูสักนิดว่า บ้านของเราเหมาะกับต้นไผ่จริงๆหรือเปล่า สาม ต้นพญาสัตบรรณ พญาสัตบรรณหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ ต้นตีนเป็ด เป็นพันไม้ที่จัดอยู่ในวงโมก ส่วนใหญ่มักจะปลูกเป็นไม้ประดับ เพราะมีดอกสวย คนโบราณเชื่อว่าหากปลูกต้นพญาสัตบรรณไว้จะดี มีคนยกย่องจึงถือเป็นไม้มงคล ที่คนนิยมปลูกไว้ในบริเวณบ้าน แต่ด้วยกลิ่นของดอกที่ฟุ้งกระจาย หลายคนชอบรู้สึกว่ากลิ่นหอมรันจวนใจ แต่หลายคนลงความเห็นว่ากลิ่นดอกฉุนมาก บางคนถึงกับวิงเวียน และออกอาการแพ้เลยก็มี ทำให้พืชชนิดนี้ไม่เหมาะที่จะปลูกใกล้ตัวบ้าน อีกทั้งมีระบบรากใหญ่ที่สามารถชอนไชไปได้ไกลถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร อาจทำให้เซาะทำลายรากฐานของบ้าน หรืองัดจนรั้วพังได้ สี่ ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงเป็นผลไม้ ที่มีความผูกพันกับคนไทยมาช้านาน บ้างก็ปีนป่ายขึ้นไปเก็บ บ้างก็เขย่งตัวตัดใบอ่อนมะม่วงมาจิ้มน้ำพริก หลายคนก็เลยไม่นึกสงสัยว่าต้นมะม่วงจะมีพิษมีภัยอะไร แต่หารู้ไม่ว่าหากปล่อยให้ต้นเจริญเติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งปัญหารากชอนไชทำลายโครงบ้าน ใบร่วงเกลื่อนกลาด อย่างมะม่วงและรังมดแดงจะส่งผลเสียให้กับคนในบ้านเราในระยะยาว ฉะนั้นเราจึงต้องปลูกต้นมะม่วงให้ห่างไกลจากตัวบ้านสักประมาณ สอง เมตร และห่างจากรั้วประมาณ หนึ่ง เมตร หรือจะเลือกปลูกมะม่วงที่ตอนกิ่งแล้วก็ได้ ต้นจะมีขนาดเล็กแถมยังดูแลรักษาง่าย และที่สำคัญแนะนำให้ปลูกไว้ในทางทิศใต้ของบ้าน เพราะเชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมให้ทุกคนในบ้านอยู่เย็นเป็นสุข และพรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ห้า ต้นกามปู ต้นก้ามปูหรือที่เราพอคุ้นหูกันในนามต้นจามจุรีนั่นเอง จากรูปจะเห็นได้ว่าต้นก้ามปู เป็นพันไม้ขนาดใหญ่ที่มีรากแข็งแรง แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงา ลำต้นสามารถสูงได้ถึง ยี่สิบห้า เมตร เป็นอีกหนึ่งไม้เศรษฐกิจที่นำมาทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลย แต่ขอเตือนว่าอย่าปลูกไว้ใกล้บ้านเชียว เพราะนอกจากรากจะชอนชัยไปทำลายโครงสร้างบ้านแล้ว พุ่มใบหนาๆของต้นก้ามปู ยังบังแดดไม่ให้ลอดผ่านลงมาสังเคราะห์แสงกับต้นไม้เล็กๆต้นอื่นอีกด้วย หก ต้นโพ คงไม่มีใครไม่รู้จักต้นไม้มงคลอย่างต้นโพแน่นอน เรียกได้ว่า เป็นต้นไม้แห่งความศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเลยละ หากใครที่สนใจจะปลูกไว้ในบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคลบ้าง ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพียงแต่ต้องรับรู้ถึงข้อเสียทางกายภาพ และศึกษาให้ดีก่อน เพราะโพเป็นต้นไม้ ที่แผ่รากออกไปไกล และอาจจะชอนชัยตัวอาคารบ้านเรือนจนเสียหาย ที่สำคัญที่สุดเราจะเห็นได้ว่า ต้นโพมักจะมีน้ำขังอยู่ตามซอกใบ และกิ่งเยอะแยะ เป็นสาเหตุที่ทำให้เหล่าเชื้อรามาก่อตัวและมีปัญหาอื่นๆตามมา เจ็ด ต้นไทร ต้นไทรเป็นต้นไม้มงคลอีกต้นที่เป็นประโยชน์มากมาย ทั้งร่มเงารวมไปถึงยังช่วยรักษาระบบนิเวศ ให้ยังคงสมบูรณ์ แต่ในทางกลับกัน หากเรานำมาปลูกไว้ใกล้ๆตัวบ้าน ปัญหาที่ตามมาก็คงจะเป็นรากชอนชัยทำลายโครงบ้าน แถมยังเสี่ยงถูกโค่นลงมาทับสิ่งปลูกสร้างเมื่อพายุมาเยือน เนื่องจากรากไม่ได้หยั่งลึกลงในดิน ซึ่งทำให้ไม่สามารถยึดเกาะพื้นดินได้ และข้อที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนั่นก็คือ เมื่อนกกินผลไทรเป็นอาหารแล้ว ไปถ่ายไว้ที่ไหน ต้นไทรก็จะแย่งยอดเจริญเติบโตขึ้นมาตรงนั้น แถมยังคอยแย่งอาหารจากพืชอื่นๆอีกด้วย แปด ต้นหูกวาง หนึ่งในไม้ยืนต้นที่ปลูกเพื่อให้ร่มเงาก็คงหนีไม่พ้น ต้นหูกวางอย่างแน่นอน แต่ผลเสียของมันก็คงไม่แพ้ต้นอื่นๆที่ได้กล่าวไปแล้ว นั่นก็คือ รากทำลายโครงบ้าน และเป็นไม้ผลัดใบที่ต้องตามเก็บกวาดอยู่ตลอดเวลา หากใครบ้านมีพื้นที่ในสวนเหลือเฟือ พอที่จะสามารถปลูกให้ห่างจากตัวบ้านก็ปลูกได้ แต่ถ้ามีพื้นที่น้อยก็ไม่แนะนำให้ปลูกดีกว่า นอกจากนี้เกสรของต้นหูกวาง ยังอันตรายมากสำหรับผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ ฉะนั้นควรวิเคราะห์ และหาข้อมูลให้ดีๆก่อนลงมือปลูกต้นหูกวางกันนะครับ เก้า ต้นขนุน ชื่อฟังดูแล้วก็รู้ว่าเป็นไม้มงคลที่น่าปลูกไว้ในบ้าน แต่ถ้าหากปลูกโดยไม่รู้ระยะห่างจากบ้านที่เหมาะสม ต้นขนุนความหมายมงคลนี้ก็อาจจะทำให้บ้านพังได้เลยนะครับ ไหนจะแมลงนานาชนิด แถมยังมีเชื้อราที่มากับผลและดอกอีก เอาอย่างนี้แล้วกัน หากอยากปลูกเพื่อความสบายใจ อยากให้มีคนมาหนุน ค้ำจุนก็ควรที่จะปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน มากพอ หากจะให้ดีควรปลูกให้ตรงกับทิศตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งต้องให้หัวหน้าครอบครัวเป็นคนปลูกเองกับมือ ในวันจันทร์หรือวันพฤหัสบดีด้วยนะครับ เพราะว่ากันว่าต้นขนุนที่ปลูกในทางทิศนี้ จะช่วยนำความสมบูรณ์พูนสุข เงินทองไหลมา แถมยังช่วยเสริมบารมีด้วยนะครับ สิบ ต้นชมพูพันทิพย์ แม้ข้อดีของการปลูกต้นชมพูพันทิพย์ คือเราจะได้บรรยากาศโรแมนติกในสวน มีดอกสีชมพูร่วงหล่นอยู่ตามพื้นประหนึ่งเทศกาลดอกซากุระบานที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ก็ยังคงมีข้อเสีย ที่ทำให้เราต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีก่อนปลูก เนื่องด้วยกิ่งก้านของมันเปราะบางมาก แถมยังต้องคอยเก็บกวาดดอกที่ร่วงอยู่ตามพื้นเป็นกองกอง มิเช่นนั้นความสกปรก ก็จะมาเยือนบ้านคุณเอง ทางที่ดีควรปลูกให้อยู่ห่างจากตัวบ้านพอสมควรดีกว่า นอกจากนี้ควรปลูกไว้นอกรั้ว ให้ห่างจากไม้คลุมดินที่คอยให้ความชุ่มชื่น มากเกินไป จนต้นชมพูพันทิพย์ไม่ออกดอกด้วยนะครับ ต่อไปนี้หากใครจะแอบแซวด้วยวลีเกี่ยวกับพืชที่ต้องปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน เราก็จะรู้ทันทีว่าเขาหมายถึงอะไรกัน ดังนั้นหากใครที่คิดจะปลูกไม้เหล่านี้ ก็ต้องศึกษาและเจาะลึกถึงสภาพบ้านของตัวเองว่าเหมาะ ที่จะปลูกหรือไม่ เพื่อไม่ให้คำแซวคำขำกลายเป็นเรื่องน่าเศร้าของบ้านคุณนะครับ ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากครูกดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้กระผมก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุข ความเจริญ ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สำหรับคลิปนี้ครูกดต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ